บันทึกไทยเบฟหน้านี้ การพัฒนาด้านศิลปวัฒนธรรม
ผมมุ่งหวังว่าตัวเองอยากจะเป็นคนที่มีความรู้รอบรู้ด้านดนตรีไทยให้มากพอที่จะสามารถแบ่งปันความรู้สึกความชอบของตัวเองให้คนอื่นได้เข้าใจแบบง่ายๆอะครับ ตอนเด็กๆเห็นพี่ชายกับพี่สาวเล่นขิมครับด้วยความที่เห็นมาตั้งแต่เด็กก็เลยอยากลองเล่นดนตรีไทยบ้าง รายการประกวดดนตรีศรทองเนี่ยครับเป็นรายการที่ใหญ่แล้วก็เปิดให้แข่งขันอีกครั้งหนึ่งครูก็เลยอยากให้ลองประสบการณ์ไปดูผู้เล่นคนอื่นที่เขาแข่งกันนะครับ
รายการของการประกวดดนตรีไทยศรทองเนี่ยเป็นการประกวดที่ส่งเสริมให้เด็ก ที่เริ่มเล่นดนตรีนะได้ได้เริ่มเข้าประกวดต้องการให้เด็กๆนั้นเริ่มหัดดนตรีไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาตินะครับ
รางวัลชนะเลิศซออู้ ระดับมัธยมศึกษา นายพฤฒิธเรศ แสงศิรินาวิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนเทพศิรินทร์ กรุงเทพมหานคร
อย่างแรกเลยครับดนตรีไทยทำให้ผมได้มีสมาธิมีประสบการณ์ได้ฝึกสมองอย่างที่สองคือทำให้เราได้พบกับผู้คนมากมายได้มีมิตรมีเพื่อนมากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันคนละจังหวัดแต่ว่าเมื่อเรามาเล่นดนตรีด้วยกันเราก็สามารถไปพร้อมกันได้ครับ
ไทยเบฟร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐานและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ ด้านดนตรีไทยให้คงอยู่สืบไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน